ก็ทุกความพยายาม อาจจะไม่สำเร็จแต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม สวัสดีครับผม ดาบตำรวจศศิวัฒน์ ทรัพย์วรธนา หรือดาบวรนะครับปัจจุบันเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ประจำตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
จากนครเชียงใหม่แจ้งเหตุ 121 ท้องที่นครพิงค์ เหตุเกิดปากทางเชียงใหม่แลนด์มหิดล คนร้ายชายหนึ่งคนใช้รถจักรยาน
ประจำศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 ได้มีโอกาสรู้จัก
ไม่ทราบยี่ห้อ
ไอออนซอน ประมาณ3 ปีกว่าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะครับ รู้จักบอสรัชชัยกับบอสไอรีน ตั้งแต่หลายปีแล้วครับ ก็ท่านมีโอกาสเปิดบริษัท ผมก็ แรกๆก็สมัครไว้ก่อนสมัครไว้แล้วก็ ไม่ได้ทำ พอช่วงหลัง ผมได้มีโอกาสลองใช้ ผลิตภัณฑ์ออนซอน ซันโวกับลำไย ซึ่งผมมีสวนลำไยอยู่ประมาณ7 ไร่ลำไยประมาณ100 กว่าต้นปีที่แล้ว ก็ ลำไยได้ผลดี ลูกโตมากผิวสวย ทีนี้ก็ เริ่มแนะนำคนใช้ แนะนำชาวบ้านทีนี้ก็ทำออนไลน์ด้วยควบคู่กันไป พอเริ่มมีลูกค้าเขาเริ่มใช้เขาเริ่มติดใจ ใช้แล้วเขา สั่งซ้ำซื้อซ้ำ เราก็เกิดรายได้ เข้ามา จากครั้งแรก จำนวนไม่มาก แต่ ผมเปิดเพจจะมีเพจด้วยขายออนไลน์ด้วยนะครับก็ มีลูกค้า ทักเข้ามาเรื่อยๆอ้าวออนซอนของเราดังสินค้าดัง ช่วงปีกว่าๆเนี่ยผมสามารถ มีรายได้จากไอออนซอน คือแซงงานประจำพูดได้เลยครับเพราะว่าปกติผมก็ รับเงินเดือนรับเบี้ยเลี้ยงเดือนนึงก็ไม่กี่พัน แต่ กับไอออนซอนเนี่ย ผมกล้าพูดเลยผมรับหลักหมื่นต่อเดือนบริษัทไอออนซอนนะฮะก็คือ สินค้าดีสินค้านำ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องอะไรทุกอย่าง เรามั่นใจได้เลยว่า ดีแล้วก็มีทีมงานที่ดี ก็คือช่วยส่งเสริมให้ เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายครับ สำหรับเป็นโอกาสคนที่ต้องการมีรายได้เสริม อย่าง ผมเนี่ยใช้เวลาว่าง ช่วงออกเวรหรือว่าช่วงเข้าเวรเนี่ยบางที ผมทำออนไลน์ บางที ผมอยู่ศูนย์รับแจ้งเหตุ191มีโทรศัพท์เข้ามา งานเข้ามาสวัสดีครับ191รับแจ้งเหตุครับมีเหตุอะไรครับบางทีครับผมก็ถามตามฟอร์มเนาะก็เขา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ อันนี้แล้วก็ลูกค้า ช่วงบางทีลูกค้าทักมาผมก็ หลังจาก รายงานเหตุเสร็จปั๊บก็ ส่งเหตุไปให้ สายตรวจแจ้งสายตรวจแล้วไป แล้วก็ลูกค้าแล้วก็ดูได้แล้วก็ตอบลูกค้า เราสามารถมีรายได้ ช่วงที่เราทำงานประจำได้ด้วยเราไม่ได้เบียดบังเวลาราชการเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากหารายได้เพิ่ม อยากมีอาชีพเสริม ไอออนซอน เป็นทางเลือกที่ดีเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีงานประจำหรือว่าผู้ที่ต้องการรายได้เสริม อยากจะบอกว่าการทำธุรกิจใดๆเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามอย่างผมเนี่ยกว่าจะสำเร็จก็ ใช้เวลาหลายเดือน ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็ทุกความพยายาม อาจจะไม่สำเร็จแต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม ครับผม ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ